สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ หนูพิกซี่
ผมพอซัมพิกซี่พอซัม
พิกซี่พอ วันนี้น้องพริกก็จะมารีวิวสไลม์นะคะ ส่วนของน้องพอดคือ
เกอร์มารีวิวเกอร์เป็นไข่ไดโนเสาร์ฮะ
ซึ่งไข่ไดโนเสาร์ของพอสจะมีทั้งหมดสองอันนะคะ ส่วนของหนูเนี่ยจะเป็นสไลม์แบบทำเองสามอันนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราไปแกะกันเลยดีกว่า อุปกรณ์เขาก็จะมีช้อน เอ้ยช้อนเลย
ช้อนส้อมช้อนส้อม
มันคือค้อนนะคะ ไว้ทุบนะคะ แล้วก็จะมีอันนี้เป็นเหมือนหนีบหั่น
อันนี้มันแกะได้เลยนี่
อ๋อเออมันแกะได้เลย แต่ว่าไม่ต้องใช้น้ำ แต่อันนี้ต้องใช้น้ำอยู่แล้ว โอเค นี่แกะได้เลย
อันนี้มันเป็นพลาสติกไง
อันนี้มันเป็นพลาสติกเป็นไข่ให้ลุ้นเฉยๆนะคะ
ลุ้นไงว่าจะได้ตัวอะไร
นี่ข้างในเป็นตัวนี้ ตัวนี้อันนึงเป็นแบบแบบเขาเรียกว่าอะไรอะปูนนะให้ทุกคนเอาไปแช่น้ำแช่น้ำก็ได้เนาะ แล้วก็ทุบเอา เออ แล้วก็ขุดออก
โอ้เจ็บมือ
ไหนพี่ขออันนี้เห็นแล้วเห็นแล้วฮอตเห็นเป็นตัวสีเขียวๆตัวสีเขียวๆพอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพออยากได้ตัวไหนพออยากได้ตัวไหน นี่
ก็ <laughs> เอาตัวนี้แต่ว่าได้ตัวนี้มั้ง
คนพออยากได้ตัวนี้สีแดง อ๋อ คือมันเหมือนดินสอพองเลยทุกคน เป็นรู้สึกเหมือนจะเป็นดินสอพองอะ นี่ขุดไปเรื่อยๆ มันอยู่ตรงตูดพระนี่มันอยู่ตรงนี้ดิ ขุดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวคอยาวแน่นอนเลย
เออ เหมือนตัวขยาวอะ
แข็งอ่ะมันแข็งอ่ะดูดิ
ไม่ใช่ไม่ใช่ เป็นตัวทีเล็ก ออกแล้ว
ตัวอะไร
หาย นี
อ๋อ่ทีเล็ก
เป็นตัวทีเล็กนะคะ ทุกคน นี่นะคะ ทุกคนตัวที่เราได้ ตัวนี้นะคะ คือตัวทีเล็กนะคะ เท่าที่ดูจากกล่องน่าจะเป็นทีเล็กแหละเนาะ นี่นะคะ น่ารักมาก
ก็หมดแล้วนะฮะ
ก็ตอนนี้ก็หมดแล้วนะคะ ก็ในตัวเนี่ยก็จะมีตัวนี้ที่เอาไว้ให้ขุดนะคะ
มันเต็มมือเลย
ตัวนี้ อ่า เป็นไดโนเสาร์รา ส่วนอีกตัวหนึ่งก็จะเหมือนทีเล็กเลย รูปร่างเหมือนทีเล็ก แต่ว่าตรงนี้จะเป็นหงอนออกมาเนาะ ได้ทั้งหมดสองตัวนะคะ ส่วนตัวนี้เนี่ยจะได้เป็นในไข่อันนี้พลาสติก ของชิ้นต่อไปที่จะมารีวิวนะคะ ก็คือเป็น
สแลม
สไลม์นะคะ ทุกคน สไลม์เนี่ยจะมีหลายรูปแบบมากด้วยนะคะ นี่ มีแบบเรืองแสง ทุกคนเราอยากได้แบบเรืองแสง แล้วก็จะมีแบบ สายรุ้ง แล้วก็มีแบบสามสี
แบบไหนบ้าง
ซึ่งข้างในเนี่ยเขามีแถมตัวนี้เอาไว้เล่นกับไดโนเสาร์ก็ได้นะ
สารโลก
สัตว์โลกค่ะ
คละแบบทุกถ้วย
คแลแบบทุกถ้วย ก็คือจะไม่เหมือนกันทุกถ้วยนะคะ
อยู่ในนี้เหรอ
วิธีของเขานะคะมีทั้งหมดสามวิธีนะคะ
เออน่าจะใช่
ทุกคน เฮ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งแกะ สามวิธีก็จะมีผสมให้ใส่ทุกอย่างเข้าไปแล้วก็ใส่น้ำนะคะ
แล้วก็เขย่าแล้วก็
แล้วก็ ปิดฝาก็เขย่า
แล้วก็
เขย่าเสร็จนะคะ
กวนให้เข้า
ก็เปิดแล้วก็เข้ากันให้คนให้เข้ากัน
คน
แล้วก็จะเอามาเล่นได้ แกะยากนักฉีกเลย ว้าวเขามีอุปกรณ์มาให้ด้วยนะคะ ทุกคนอุปกรณ์ก็จะมีทั้งหมดสามอันนะคะ
เขาเอาสี
ก็จะมีมีดเอามาทำอะไรเนี่ย แล้วก็มีไอตัวที่คนนะคะ มันสองด้าน แล้วก็อันนี้เป็นรู้สึกเหมือนจะเป็นที่จิ้ม เดี๋ยวแกะกันเลย
ได้ตัวอะไรอ่ะถึงได้ตัวอะไรเขาได้นี้
อ๋อ ข้างในมีตัวให้ลุ้นอย่างนี้เลยเหรอ นี่ไง เฮ้ยพี่ได้ตั๊กแตน <laughs> สลามมีชีวิตสลามมีชีวิต
นี่คืออะไร
ก็เป็นลูกกระตา
เป็นลูกกระตานะคะ ก็คือลูกกระตาเนี่ยจะมีข้างในเป็นเหมือนเขย่าได้
มันมองเราหรือเปล่า สีดำ
น่ารักน่ารัก เขาให้มาทุกอันเลยนะคะ แล้วก็สิ่งที่เขาให้มาเป็นผง
ผง
ผงรู้สึกเหมือนจะเป็นผงสไลม์ แล้วก็เป็น glitter แล้วก็
ตอนแรกนึกว่าเป็นกาวเลย
ใช่ เหมือนกาวมากเลยอะแล้วก็เป็นคู่มือนะคะ
แกะเลย
อย่าพึ่งดิ
แกะแล้วเครื่องเทศสารพัดพัด
เครื่องเทศ สารพัดของกุ๊กกิ๊ก
หวังว่าเราจะได้สไลม์แบบเรืองแสงนะคะทุกคน
แล้วเราต้องทำไง
เสร็จแล้วก็ใส่น้ำไง ไม่ใช่ เอาน้ำใส่ลงไปในแก้วไม่ต้องเยอะนะนิดเดียวพอ ใส่น้ำไม่ต้องเยอะนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะกลายเป็นเหลว โอเคใส่ glitter ไป หมดเลยแล้วกัน
ของพี่เป็น glitter ดาว
แล้ว นี่ของเขาเป็น glitter ธรรมดาได้ยัง ใส่น้ำอีก
อย่าง
ใส่น้ำอีก ใส่น้ำว้ายเยอะไปไม่ได้
โอ้โห มันไม่เข้ากันเลย
คน โอ้คือมันจะเป็นอย่างนี้เลยเพราะต้องเพราะต้องคนให้เข้ากันดิ คนหรือใช้มือก็ได้
อุ้ย
รู้สึกเหมือนของน้องพีคจะได้แล้วเออ โอเค
เอ้ย อะไรนี่
น่าจะได้แล้วนะเปิดดูอึ๊บ อึ๊บโอ้ my god
ออก ไปเดี๋ยวนี่
โอ้ของน้องพีคมันยังแข็งๆอยู่ ของน้องพีคนะคะ มันจะเป็นอย่างนี้เลย แข็งๆรู้สึกเหมือนจะยังคนไม่เสร็จนะคะ เดี๋ยวจะคนไปเรื่อยๆให้เสร็จก่อน สีชมพูไม่รอด เดี๋ยวมาลองทำสีนี้กัน แต่คราวนี้น้องพีคจะไม่ใส่กากเพชรไม่อยากใส่คราวนี้จะได้เป็น
มันไม่พังนะ
น้องไดโนเสาร์
อ๋อไอตัวนี้
ตัวนี้เป็นแบบบินนะคะ เรียบร้อยนะคะ เมื่อกี้หกเรียบร้อยนะคะ เรียบร้อย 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 โอ้ยโอ้ยใจเย็น ค่อยๆใส่ไป เสร็จไปเลยน้องพอเป็นไงได้ยัง
ยังไม่ได้มันยังมีแข็งอยู่
ถ้าได้แล้วก็เอามือออกมานวดได้แล้ว
มันแข็งอยู่มันติดมืออยู่ด้วยเนี่ย
นั่นแหละ เอาเอาเอาโอ๊ยลืมลืม ปิดฝา ใส่น้ำแล้วปิดฝาเขย่า
อ๋อมือเราเปียก
เอ๊ะทำไมมันเขย่าไม่ได้ เอ๊ะ
โอ้มันยังแข็งอยู่เลย
มันเขย่าไม่ได้ทุกคน แป้งมัน
อุ้ยอุ้ยลื่น
ใส่น้ำน้อยไปแน่ๆเลยเดี๋ยวใส่น้ำเพิ่มดีกว่า ใส่น้ำลงไป
น่ากินเหรอน่ากินเหรอ
นี่ได้แล้วของน้องพอสนะคะ ของน้องพีคยังไม่ได้เลยอ่ะ น้องพีคใส่น้ำเพิ่มนะคะเนื่องจากว่ารู้สึกเหมือนจะใส่น้ำเยอะเกินน้อยเกินไปดูสิแข็งเลย เนี่ยเริ่มได้แล้วทุกคนดูดิ มันเริ่มเป็นก้อนนะ เนี่ยเห็นไหม แต่มันก็ยังมีความเหนียวเหนียวแข็งแข็งอยู่ลื่นๆด้วย
โอ้ยไม่ได้ให้ขึ้นมา
สรุปก็คือของน้องพีคใช้ไม่ได้ทั้งสองอันนะคะ แต่ไม่รู้ว่ามันจะต่อได้หรือเปล่า เดี๋ยวลองเอาไปทำต่อ
โคตรแย่
แต่ดูของพอสดิทุกคน แต่ว่าเขาบอกว่าให้นวดไปเรื่อยๆ แรกๆมันจะยังติดๆอยู่ กากเพชรแบบเนี้ย มันทำให้แข็ง แล้วก็ใส่น้ำน้อยก็จะทำให้แข็งด้วย แต่เนี้ยคือโอเคกำลังดีเนี่ย มันจะกำลังนูดๆ ซื้อจากเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ ราคาสองร้อยหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะคะ
ขายของทุกอย่างเซเว่นอีเลฟเว่น เก้าสิบเก้า
นั่นแหละ
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแล้วก็กดกระดิ่ง
เพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บาย